มินดี้เธอพร้อมยัง โอเคแปนเถอะดูเหมือนว่า quest ออมดูเหมือนว่า
เย้ ใช่
quest มันบอกว่าพลองฆ่าพวก นายพลกิ้งก่ามินดี้กับพวกต่อ พวกไอพวกแมลงพวกนั้นมันเรียกว่าอะไรนะ wasp อะตัวต่อเหรอ
แมลงต่อ
ตัวต่อเหรอป๊าป๊า
ตัวต่อ
wasp อะเออพวกตัวต่อ
ตัวต่อไง
พร้อมฆ่าตัวต่อยักษ์แล้วก็ พวกนายพลกิ้งก่า หรือว่าอะไรไม่รู้สัตว์เลื้อยคลานอะลองฆ่าสัตว์นายพลสัตว์เลื้อยคลานอะมันเด้
ไอ้พวกนี้อะเหรอ
โอเค อะไรอ่ะ ฆ่าขั้นบนเนี้ย
โอเค
ศัตรูแทบไม่ได้โจมตีเรา
ฆ่าไปอีกตัวหนึ่งละ เออแล้วต้องทำอะไรอ่ะ
อ๋อ ก็ฆ่าพวกเนี้ย เรา one shot กับมีดของเรา ทุกคนรีบมาเล่นนะ เพราะว่าคูณ2 XP นานๆทีกว่าจะคูณ2 XP นะทุกคน ปกติต้องเติมสัก 399 Robux หรือเปล่าไม่รู้ เมื่อกี้เราโจมตีโดนปะนะ ปกติประมาณ วันนี้ฟรีแต่ว่าปกติประมาณสัก มีเหลือ199 Robux แอบ399 Robux มั้งหรือว่า199ก็คือ200 Robux ก็รีบเล่นนะทุกคนเพราะว่าปกติอะ XP boost อะจะ30 นาทีแต่นี้อีก5 ชั่วโมงอ่ะ6 ชั่วโมงอ่ะ5 เออ5 ชั่วโมงนั่นแหละ นี่เราไม่ต้อง parry ทันทีก็ได้ถ้าเราโจมตีได้ก็รีบไป หนึ่ง parry ก็สำคัญ
โอเค มา
อ๋อเพราะเราลืมอินไว้กันถึงว่าช้านี่เท่ากับเธอเปลืองคิวไปอะ เออง่ายขึ้นตั้งเยอะทำไมเราไม่ได้ quest
มาได้พี่เฉย
ก็ได้อยู่แล้วไงเพราะเราอยู่ปาร์ตี้เดียวกันไง
ที่ไหนอะ
อ๋อเราฆ่าพวกอ่อมตัวต่อพวกนี้อยู่เราฆ่าพวกอ่อมเธอฆ่าพวกสัตว์เลื้อยคลานนะเดี๋ยวเราฆ่าพวกตัวต่อ
เออแต่แบบ โอเค ตัวต่อยไหนเนี่ย นั่นไง
ไม่เราบอกให้เธอฆ่าสัตว์เลื้อยคลานไม่ใช่ตัวต่อ เนี่ยสัตว์เลื้อยคลาน
ฉันพูดผิด
ทุกคนที่เราเรียกว่าสัตว์เลื้อยคลานเพราะเราไม่รู้นะว่านายพลตัวเนี้ยมันเป็นตัวอะไรเนาะใช่ไหมมันเหมือนเป็นตัวที่แบบปีศาจมากกว่าเนาะใช่ไหมมันเหมือนปีศาจเนาะ
โอปีศาจเข้าโลกได้ไง มาที่โลกได้ไง
ไม่รู้อะ ไม่ใช่ใช้ประตูมิติอะไรสักอย่างนี่แหละ ตอนมันเหมือนปีศาจมากเลยเนาะใช่ไหมเด้ คนนี้พยายามจะแย่งคิว เราไม่ได้สำหรับคนเอ้าเธอเรานึกว่าใครเรานึกว่าเธอเป็น
เรา เธอ
เราบอกว่า
แย่งคิวเราฉัน
เราบอกให้เธอฆ่าปีศาจไม่ใช่ตัวต่อ
ฆ่านิดเดียวเอง
อะไรมันแบบเปลืองเวลา
ฮะ
แบบเธอสังเกตป่ะว่าเราแบบ quest พวกเราไม่เพิ่มเลย หรือเปล่าเดี๋ยวเราดูใหม่นะมันเพิ่มป่ะ
จริง เพิ่ม6นะ
เพิ่มแต่มันไม่โชว์ตรงด้านข้างอะปกติมันจะโชว์เนาะว่าได้กระดาษ
เอาวงเธอฆ่ามันก็มีเนาะ
quest เนาะ
มันก็เข้ามา
รู้ไหมถึงปกติมันจะโชว์ว่าแบบทำได้ quest กระดาษ quest อะ
เออเคยได้
ตกใจนึกว่า 50% ที่จะได้กระดาษ quest ถ้าทุกคนไม่รู้ก็คือแบบ ตอนฆ่าตัวหนึ่งมันจะมีแบบกระดาษ
แมลงเลื้อยคลาน แมลงเลื้อยคลานมันหายไปแล้ว
นี่ไงนี่ทางเนี้ยเธอควรไปฟากอีกฟากหนึ่งมาหาเรา ก่อน เนี่ยฟากตัวต่อทางนี้
หาฟักตัวต่อ
ตามเส้นข้างบนหัวเธอตรงที่เธออยู่อ่ะที่ตัวต่อเยอะ มา
Excuse me.
ตรงนั้นน่ะสัตว์เลื้อยคลานเยอะไกลๆอ่ะไปดิไปดิเดี๋ยวเราครับพวก ตัวต่อไม่ข้างหลังเธอไปดิ
ฮะ
โอเคไปจัดกันก็ได้พีเยอะอยู่นะปกติจะได้ประมาณ
โอเคฉันเจอละ
นี่ มองไปมองมาหน้ามันไม่ใช่ ปีศาจนะ หน้ามันสัตว์ประหลาด
เออ
มันนี่เธอจะไปฐานทัพของสัตว์ประหลาดเหรอ อ๋อเรานึกว่าตอนแรกเรานึกว่าพวกสัตว์เลื้อยคลานแต่ที่จริงพวกนั้นคือสัตว์ประหลาดนี่ไปเถอะ
นั่นไง โอเคไปกันทุกคนไป
ถึงว่า
<laughs> อืม โอเค ใกล้เช้าแล้วฉันยังหา สัตว์เลื้อยคลานยังไม่เจอเลย
ก็กดเทรด เราแบบ
นี่ไง
ข้างล่างเต็มเลย
หางยาวตัวนี้
ว่าแล้วส่วนใหญ่พวกปีศาจมันชอบแบบอยู่แถวแถวลำคลองเนาะใช่ไหมน้ำอะเนาะ แบบพอจำได้ป่ะตอนที่พอเวลประมาณเวล20อะ
อืม
มันจะมีด่านอะนะที่ ไอสัตว์ประหลาดตัวเนี้ยแบบเวล17อะใช่ไหมเด้ไอสัตว์ประหลาดเวล17อะ
อืม
อยู่ใกล้ๆลำคลองอะจำได้ป่ะทุกคนที่มันเป็นตัวแรกที่ชาร์จพลังได้เนาะใช่ไหมเด้
จริง เออจำได้อ่ะไอตัวนั้นน่ะ
แต่ก่อนเวล20โคตรเยอะเลยเนาะเหมือนคนพบด่านใหม่เลยเนาะมันเด้
จริง
ว่าพอเรา over level แบบสมมติด่านนี้สำหรับเวล30เราก็ไปถึง40แล้วเนาะใช่ไหมดิส่วนใหญ่อะเนาะ
จริง
แต่ถ้าพอตั้งใจทำเนื้อเรื่องอะ
เออ มันมีแค่ตัวเดียวอ่ะนะคง
ตอนจบสัปดาห์ก็จะแข็งแรง
มันมีแค่ตัวเดียว
ก็เลี้ยวดิ มันไม่ได้โชว์ว่ามันอยู่ตรงนั้นอย่างเดียวมันโชว์ว่าแถวๆนี้
รู้
รู้
รู้แต่ฉันไม่เห็นตัวไหนเลยอะไหนอะนะคุง
ขึ้นเนินไปดิถ้าเธอไม่เห็นอะ โอ้สังเกตว่ามันม่วงๆเหมือนแซนอสอะ
จริง
ทุกคนมันม่วงๆเหมือนแซนอสอะแค่มันไม่หัวโล้นนะ นึกดูดิ grind จริงเลยเนาะมันดีดูต้องตั้ง25ตัวนะ
อุ้ยเจออีกตัวหนึ่ง
เอาแบบนี้สลับ หน้ามันคนละตัว คือตอนแรกอะเราจะให้เธออะฆ่าพวกปีศาจ ไอ้ไม่ไม่ไม่เราพูดผิด ตอนแรกอะเราจะเป็นคน เออใช่ เออเราพูดถูก เพราะเราคิดผิดอะง่ายๆก็คือ เราจำผิดแบบนี้ ตอนแรกอะเราจะบอกว่าเราจะให้เธออะเป็นคนตามล่าพวกตัวต่อ แต่ที่จริงเรา Uno reverse สมองเรา Uno reverse อะที่จริงอะมันก็คือเธอตามล่าพวกปีศาจแล้วเราตามล่าพวกตัวต่อเข้าใจมันได้แบบ
อืม
เมื่อกี้เรา Uno reverse เหมือนแบบเราจำผิดอะแต่ที่จริงเราจำถูกแล้วโห
ไหนอ่ะ
แบบจากที่เราให้เธอฆ่าปีศาจมันกลายเป็นให้เธอฆ่าพวกตัวต่อ
ฉันเดินไปทุกที่แล้วเนี่ย
ในเมื่อเราไม่ได้
เอาคงเออ
ในเมื่อเราให้เธอฆ่าพวกปีศาจ
ตัวต่อมันโคตรเยอะเลยอ่ะพวกปีศาจมันหายไปไหน
เราฆ่าพวกตัวต่อ
ฉันอยู่ โคตรกะ ดูฉันฆ่าไปได้4 อัน ที่ไหนอ่ะ
สี่ตัวเอง ไม่มีวันจบ quest หรอก
ที่ไหน โอ้ยโอ้ย โอ้ย
เธอฆ่าพวกตัวต่อดิถ้าเธอไม่เจอ
โอเคทุกคนช่างเถอะ ไปกันเถอะมันมีแต่ตัวต่อ ถึงว่าทำไมแมลงมันบินได้ เพราะว่ามันสะบัดปีกโคตรเร็วเลย แต่พวกนี้สะบัดได้แป๊บเดียวเองอะ
นึกดูดิอาทิตย์หนึ่งอะมีอยู่ 8 วันใช่ไหมเด้
หมายถึงแบบ แล้วคงสังเกตว่ามันตัวใหญ่มันก็เลยเนี่ย
นี่ นึกดูดิอาทิตย์หนึ่งอะมันมี8 วันนานๆทีถึงจะมีคูณ2 XP เนาะใช่ป่ะเด้ ใช่ป่ะ ว่าทุกคนดูคลิปนี้มันก็น่าจะอาทิตย์หน้าแล้วแหละ
พวกตัวต่อมันโจมตีช้าค่ะ
พวกตัวต่อมันง่ายอ๋ออ๋ออ๋อตกใจเมื่อกี้เราดูผิด
อีกแป๊บเดียวเราก็จะเวล50เวลตันแล้ว อุ้ยเจอตัวหนึ่ง
ไม่ตันมินดี้
แล้วคงดูดิตัวเจอขึ้นตัวหนึ่ง
อ๋อ ไม่เวลตัน เวลตันที่ประมาณ เราไม่รู้นะว่ามันแบบ
ตอนนั้นเธอยังพูดเลยว่าเวลตันที่
ไม่หมายถึงใกล้ๆ end game อะแต่ที่จริงมันมีถึงตั้ง100เวลแน่โอ้โห100
แอะ ตายก่อนอะ
เออ ฟาร์มเวลประเด็นคือหลังๆมันไม่ค่อย
ฮะ
โอเคหลังๆมันมีสับประหลาดมันค่อยๆให้
อะไร
XP น้อยลง อืม เธอไม่ต้องแพ้ตลอดเวลาเธอแค่ one shot
เอา เออ โอเคไปกันทุกคน
จะทำเสียงอะไรอ่ะ
ลงเพลง
เพลงเธอโคตรเพี้ยนเลย
อยู่ดีนะคุณก็แค่อยากร้องเพลง
มันไม่ใช่เพลงมันเลย
หยุดก็ไม่ต้องฟังฉันสิ
หยุดเพลงเธอเพี้ยนมาก หยุดไม่ได้เพลงเธอเพี้ยนมากหยุด คนฟังเราจะปวดหูเอา
ยอด
เคเหลือตัวต่ออีกตัวหนึ่ง
ยาน เอ้ยแล้วคุงดูดิ แบบ
ตัวนี้โคตรแรง ที่เราให้ขวานเธอเพราะว่าเราไม่ใช้ขวานนะเราหมายถึงที่จริงอยากรู้ป่ะขวานที่เราให้เธอมันดีกว่าขวานเราถึงแม้ขวานเราอ่ะจะโจมตีเร็วกว่าแต่ว่าขวานเธอมันมีเปอร์เซ็นต์หมายถึง
โจมตีเหรอ
โจมตีต้นไม้อ่ะหมายถึงขวานเธออ่ะที่ดีกว่าหยุดมินดี้
ขุด โจมตีต้นไม้ ไม้มีชีวิต
มินดี้หยุด ไม้มีชีวิตเธอไม่รู้เหรอ
รู้แต่แบบโจมตีต้นไม้
หมายถึงแบบ ตอนเอาไม้อะหมายถึงแบบ
ขุดไม้
ขวาน ขุดไม้เหรอขุดหินมากกว่าว่าขุดไม้อะตึงตึงตึงหยุดแน่
ทุบไม้
ก็คือ หยุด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 มันนี่ให้เราอธิบายก็คือถึงแม้ขวานเราอะจะเอาไม้อะเร็วกว่าแต่ขวานเธออะมันดีกว่าที่เราให้เธอ ขวานเก่าเราอะมันดีกว่าเพราะว่าขวานเก่าเราอะมันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ไม้เยอะเข้าใจมันเด้ เราให้เธอไปเราจำไม่ได้นะว่าเธอซื้อหรือเปล่าหรือว่าเราให้เธอฟรี
เธอให้ฉันฟรี
เดี๋ยวนะจริง
เออทำไม ไม่เชื่อ
เดี๋ยว อ๋อซึ่งทุกคนที่เราลืมบอกก็คือ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ในเกมนี้มี clan ก็คือในอนาคตเราก็จะสร้าง clan ด้วยนะทุกคน
อืม
เดี๋ยวเราไปตามล่าพวก ปีศาจพวกนั้นด้วย
อุ้ยนั่นไง
พวกปีศาจกิ้งก่า
โคตรแลเดินไปทั่ว รอบอาณาจักรเลย รี
แหละ
ไม่ได้แลหรอก
แหละ เนี่ยเราไม่เจอเลยเราเจอแต่ทุ่งหญ้าเราไม่เจอต่อ ถ้าดูดีๆแล้ว มันเหมือนแฟนนอสอะหมายถึงแบบ เนื้อม่วงของมันอะ
อะไร
มันม่วง
เนื้อม่วงแดงมากกว่าเนาะทุกคน
ม่วงม่วงอ่อน
ดูนะ ดูนี่นะดูนี่นะ
มันเป็นมันม่วง
เออมันคือมันม่วงวินดี้
มันอร่อย
ของกินอ่ะพวกเรากินได้แล้วพวกเราจะฆ่ามันไปทำไมอ่ะ
โยดพวกเราไม่ได้เขาไม่รู้จบ
เฮ้ยดูดิมันม่วงตรงไหนอะป๊าป๊า
ตา
อ๋อ มันส้มนี่ อ๋อมันม่วงเหมือนกันนะ
เออวินดี้
มันม่วงอ่อน
เออ
ฮะ
ใช่มันม่วงอ่อนนั่นแหละที่เราบอกอุ้ยขอโทษเจอผิดตัว
แดงผสมชมพูได้สีนี้
หยุดวินดี้ทุกคนพิมพ์มาในคอมเมนต์นะว่าวินดี้ตาบอดสี
อะไรอ่ะทุกคน
ต้องค่ายตั้ง10
ที่มาไหนคำ เงียบดิ
กะต้องค่ายตั้งกะไม่ใช่ดิต้องค่ายตั้ง11ตัวแน่
เอาไหนอะตัวต่อ
ไม่ตัวต่อเราจัดการไปหมดแล้ว เหลือแค่ปีศาจที่แล การฟาร์มนี่จริงเลย เอาแบบนี้นะไม่ได้ฟังนะเดี๋ยวเราขอไปฟาร์มเวลเราตรงแถว quest เธอหาไอ้พวก ออกเธอทำ quest นะโอเคไม่ได้ทำ quest อะ หมายถึงแบบ quest หลักอะ อ๋อเธอยังฆ่าพวกนี้ยังไม่เสร็จนี่เธอยังไม่ได้ฆ่าพวกนี้ฆ่าพวกนี้อีกสองตัวพวกตัวต่อ เมื่อกี้ตกใจนะว่าเธอใช้มา
เออ เหลืออีกแค่อีพวกนี้ เอ้ย
อ๋อตกใจนึกว่า quest เธอแค่หนึ่งตัวแต่คนละ quest เขาตายอ่ะ สัตว์ประหลาดลุมเราอ่ะ
หาจะตายได้ไง
สัตว์ประหลาดลุมเรา
อ๋อ โอเค ฉันน่าจะทำ quest เสร็จนะ อีกนิดเดียว
แล้วกลับมา
ตัวต่อเสร็จแล้ว สับประหลาดแล เร่ ไหนมันเดินตรงไหนบ้าง นั่นไง โอเค เหลืออีกแค่ไม่กี่
จะเราละว่ามา
เหลือแค่8ตัวเองอะ8ตัวเท่านั้น8ตัว8ตัว มันอยู่แถวนี้ปะ อุ้ยไหนอะเนี่ยคุณโคตรยากเลยอะ
ไม่รู้ เดี๋ยวเราค้างอยู่ที่ หน้าจอมืดอะ
ทุกคนแบบ
เราค้างอยู่ที่หน้าจอดำ
ทุกคนแบบอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเรารีบเข้าใหม่นะเราบั๊กอะ แต่เพิ่งฆ่าตัวไหนนะ เราค้างอะ
หาไม่เจอไอ้พวกสัตว์ประหลาดนั่นน่ะ ไหนอ่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้
อ่ะแล้วเธอเจอปะล่ะเนี่ย โอ๊ย ต้นไม้ติดต้นไม้
ทำไมเธอต้องการปีนขึ้นไปมันไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไร
นั่นไงนั่นไง
ไม่มีอะไรของเธออ่ะ มันตัวอะไรอ่ะ
เราไม่รู้อะมันบอกว่าอ๋อมันเขียนว่ากิ้งก่าแต่ว่าแบบเราไม่รู้ว่ามันเหมือนปีศาจมากกว่า อ๋อตอนนี้ตัวแชมเปี้ยน กิ้งก่าแชมเปี้ยน
วินับอ๋อไม่นับ โอ๊ยอะไรกันเนี่ย
หยุดเป็นดิไปไปไป
นั่นไง
กิ้งก่าแชมเปี้ยนเมื่อกี้ไม่นับนะ quest อะ quest เมื่อกี้ไม่นับนะไอ้หมายถึงกิ้งก่าแชมเปี้ยนไม่นับได้แต่นายพลกิ้งก่า
โอ้ยโอ้ยตกใจลุง เอ้ย
เรามา
Yes เก็บให้หมดเก็บ โคตรแรงเลย พอเดินไปหา ไออันนี้แล้วว่า อุ้ย ช่วยด้วยเฮ้ยอะไรอยู่ข้างล่าง
เรามาอยู่ ปาร์ตี้ดิมดิปาร์ตี้ อ่ะเราค้าง เราค้างอ่ะ
อย่าดู
เราค้างอ่ะมินดี้อ๋อ
เอาคุณ โอเค อุ้ยหาไม่เจอ ทุกคนเดี๋ยวกันนะ
โอเค
หาไม่เจอ ทุกคนช่วยด้วย ทำยังไงถึง
เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย